สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับน้องตามี่อีกแล้วนะครับ
ค่ะที่มาเลี้ยงหมูก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็พอเวลาเลิกเรียนแล้วก็จะมาช่วยเลี้ยงหมูตั้งแต่ประมาณประถมเลยค่ะแล้วก็เลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ
อืมครับคือเริ่มเริ่มจากธุรกิจครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้มาซอยงานเรื่อยๆก็เลยเกิดความรัก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับในอาชีพการเลี้ยงหมูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าการเลี้ยงหมูของน้องตามี่นะครับมีมีมีจักแบบครับเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ค่ะ มี แม่พันธุ์แล้วก็หมูขุนแล้วก็จะมีพ่อพันธุ์ใช้เองด้วยค่ะ
ครับมันนี่ระหว่างแม่พันธุ์กับหมูขุนนี่มีความแตกต่างกันบ่
แม่พันธุ์ก็จะผลิตลูกไว้ขายด้วยแล้วก็เราเอาไว้ขุนด้วยค่ะส่วนหมูขุนเราก็จะขุนแล้วก็จะส่งขายให้ลงเชือดค่ะ
อืมมันในการตลาดทั้งสองอย่างนี่แตกต่างกันบ่
ต่างอยู่ค่ะ
ครับเป็นจังไดนอ
ก็ หมูขุนก็จะแบบเป็นกิโลตามอ่าราราคาตามตลาดปกติเลยค่ะส่วนแม่พันธุ์ก็แล้วแต่ว่าอายุของมันด้วยค่ะแล้วแต่เราจะตั้งราคาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อแม่แม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่พันธุ์นี่คือเฮาเลี้ยงผลิตลูกเนาะ
ค่ะ
นะครับราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับเฮาแม่นบ่
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย
ว่าเฮาจะว่าเฮาจะขายเท่าใดนะครับบัดนี้ในรอบหนึ่งของการอ่าเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับเพิ่นให้ผลผลิตเป็นจั่งใด
ก็
ประมาณจักโตต่อรอบ
และประมาณ หกถึงสิบห้าตัวก็แล้วแต่รอบด้วยค่ะแล้วแต่ค้างขาวค่ะแล้วมันประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ครับปีหนึ่งเพิ่นให้เพิ่นให้ผลผลิตจักจักรุ่นเนาะประมาณสองรุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับอ่าแม่ยิ่งตัวน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุสิบสี่ปีเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งงัวนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่คนที่เก่งเลยก็ว่าได้นะครับ
สองรุ่นค่ะ ค่ะ
อ่าครับน้องต้ามีครับที่หนูพ่นอยู่วังหันหนูพ่นนี่อย่างนอ
เอ่อพ่นจุลินทรีย์ตัวนี้เลยค่ะของ Micro-Blaze ค่ะ
Micro-Blaze เนาะ
ค่ะ
นะครับ Micro-Blaze นะครับอ่า Micro-Blaze อันนี้ที่หนูใส่อยู่ซอยในเรื่องหยังครับ
ช่วยลดกลิ่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วก็ช่วยลดแมลงวันด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คืออ่าซอยลดกลิ่นแล้วก็แมลงวัน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่บ่ได้ใช้นี่เป็นจั่งใดน้อ
แมงวันเยอะมากค่ะหาวิธีกำจัดก็ไม่ปะไม่อยู่เลยค่ะ
อืม ก็คือมันมันหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
มันหลายแล้วก็เฮ็ดให้แมลงวันหลายนี่มันมันเฮ็ดให้หมูเราสบายบ่หรือเป็นจั่งใด
ก็มีอาจจะท้องเสียได้ค่ะมีความสกปรกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบัดนี้ก็เรื่องกลิ่นนี่เป็นจั่งใดบัดตอนเราบ่ทันได้ใช้นี่กลิ่นในคอกเราเหม็นบ่
ก็มีกลิ่นอยู่ค่ะมีกลิ่นเยอะอยู่ค่ะแต่พอได้ใช้ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วค่ะ
อ๋อมีกลิ่น ไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะเห็นเห็นน้องตามีฉีดแบบสบายใจเลยแบบบ่ต้องใส่หน้ากากบ่ต้องอันนั้นอันนี้คือเป็นจั่งใดคือคือมั่นใจขนาดนั้น
เพราะว่าเขา อ่าปลอดภัยกับคนแล้วก็สัตว์ด้วยค่ะแล้วก็เลยไว้วางใจค่ะเขาใช้แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย
อืมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับน้องตามี่นะครับเพิ่นก็อ่าได้ใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze ใส่ขวดเป็นจังไดเนาะ Micro-Blaze นี่เนาะเป็นจังไดเนาะ
นี่ค่ะก็มีไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กเลยค่ะ
อ๋อมี บัดนี้วิธีใส่น้องตามีเฮ็ดจังไดเนาะวิธีใส่
ก็ผสมสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะแล้วก็พ่นไปเลย
อืม ครับของน้องของน้องตามีนี่พ่นดูบ่อาทิตย์หนึ่ง
ก็สัปดาห์หนึ่งก็สามถึงสี่ครั้งอยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นคืออีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะของการเลี้ยงหมูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสุขภาพอ่าสุขาลักษณะของหมูก็ต้องมาก่อนนะครับน้องตามีเพิ่นว่านะครับน้องตามีเพิ่นก็เลือกใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่น
ใช่
Micro-Blaze นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าใส่เราเห็นผลนอกจากนั้นก็คือลดอ่าแมลงวันได้ดีลดกลิ่นได้ดีนะครับแล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อคนกับสัตว์นะครับนอกจากนี้เห็นว่าอยู่คอกงัวก็ใส่คือกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อกระสีดพ่นคือกันเนาะ
ใช่
นะครับอันนี้ก็เฮ็ดให้คอกงัวเพิ่นบ่มีกลิ่นนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ในปุ๋ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ครับสุดท้ายเราอยากให้ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องที่สนใจอาชีพเกษตรนะครับอย่างการเลี้ยงหมูของน้องตามีน้องตามีแนะนำจังไดครับ
ก็อ่าอาจจะศึกษาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรึกษาผู้รู้ก็ได้ค่ะแล้วก็เริ่มต้นเลี้ยงไปแล้วก็อาจจะเริ่มจากเล็กๆแล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขยายไปค่ะ
อ๋อ ค่อยๆขยายไปเนาะนะครับเมื่อนี้นะครับกะขอบคุณน้องตามี่นะครับเกษตรกรต้นน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุเพิ่งสิบสี่ครับแต่ว่าความเก่งนั่นเก่งเหลือหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้เพิ่นกะอนุญาตให้ผมได้มาเยี่ยมคอกเพิ่นนะครับเยี่ยมคอกหมูคอกงัวเพิ่นนะครับอ่ากะหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับเมื่อนี้ขอขอบคุณน้องตามี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร